9 วิธีชนะคน toxic แบบไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองไม่ต้องหนีและเหมาะสำหรับคนสายไฟค่ะ 1. ตัดปฏิกิริยาของเราออกไปทันที เพราะคน toxic อยู่ได้ด้วยปฏิกิริยาของเหยื่อ ถ้าคุณไม่โกรธไม่เถียงไม่อธิบายเยอะ เขาจะยิ่งเหมือนกำปั้นต่อยลมคือหมดพลังทันที คุณคุมเขาไม่ได้ แต่คุณคุมปฏิกิริยาของตัวเองได้100% 2. ใช้คำตอบสั้นๆ แบบเย็นไม่ใช่แบบแรง นี่คือเทคนิค Grey Rock Method ที่ใช้ในจิตวิทยา ยิ่งคุณนิ่ง เขาจะยิ่งควบคุมคุณได้ยาก ตัวอย่างคำตอบ เช่น อ๋อครับ เข้าใจค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวดูอีกทีนะ พูดสุภาพแต่ไม่ให้อารมณ์ให้เขากินเล่น 3. ตั้งขอบเขตชัดเจนแต่ไม่ต้องประกาศเสียงดัง คน toxic กลัวอย่างเดียวคือพื้นที่ที่เขาควบคุมไม่ได้ วิธีตั้งขอบเขต ไม่คุยเรื่องส่วนตัว ไม่ปล่อยให้เขาเข้ามาบงการ งานคือจบที่งานไม่ลากเข้าชีวิตส่วนตัว คุณไม่ต้องพูดว่าอย่ามายุ่งกับฉัน แค่ทำให้เขาเข้ามายุ่งไม่ได้ก็พอ 4. เปลี่ยนจากปะทะเป็นสังเกต คน toxic จะคุมคนที่ถูกเขย่าอารมณ์ง่าย แต่เขาคุมคนที่มองเขาแบบนักวิจัยไม่ได้ คุณจะไม่เจ็บและเขาจะเสียอำนาจทันที มาลองดูว่าวันนี้เขาจะเล่นมุกแบบไหนอีก คุณจะไม่เจ็บและเขาจะเสียอำนาจทันที 5. ใช้ความนิ่งทำให้เขาสับสน คน toxic ต้องการให้คุณเดือด เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคุมคุณได้ แต่ถ้าคุณนิ่งมากจะทำให้เขารำคาญ และจะเลิกยุ่งเอง เพราะเขาจะไปหาเหยื่อที่ควบคุมง่ายกว่า 6. เก็บหลักฐานเป็นเรื่องจำเป็น เพราะสำหรับคน toxic ที่ชอบพูดกลับไปกลับมาหรือโยนความผิดให้คนอื่น การมีหลักฐานคือครีมกันแดดของชีวิต แชท รูป ข้อมูล เก็บเงียบๆ โดยไม่ต้องประกาศ แค่มีไว้ป้องกันตัว 7. ใช้ความสุภาพเป็นเกราะป้องกัน ยิ่งคุณสุภาพเขาจะยิ่งโจมตีคุณยากขึ้น เพราะทุกครั้งที่เขาทำไม่ดี จะย้อนกลับไปว่าตัวเขานั่นแหละที่ toxic สุภาพหมายถึงไม่เปิดทางให้เขาโจมตี การไม่สุภาพคือเขาชนะ 8. อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในบทสนทนาของเขา ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องปรับตัวตามใจเขา แล้วก็ไม่ต้องเอาชนะเขา คุณเพียงแค่ไม่เล่นเกมเดียวกับเขา เขาจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลย 9. มุ่งที่เป้าหมายไม่ใช่ที่อารมณ์ ถ้าคุณสนใจที่อารมณ์ของเขา เขาจะควบคุมคุณ แต่ถ้าคุณสนใจเป้าหมายของคุณ เขาจะแตะคุณไม่ได้ ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งนี้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นไหม ถ้าไม่ให้เดินออกมาเฉยๆ โดยไม่ต้องหนี เข้าใจตรงกันนะคะว่า คุณไม่ต้องเปลี่ยนคน toxic ค่ะ เพราะว่าคน toxic นั้นเปลี่ยนยาก แต่เปลี่ยนอำนาจที่เขามีเหนือคุณได้ง่ายมาก และการไม่หนีแต่ไม่ให้เขามีอำนาจคือชัยชนะที่แท้จริง